สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคม 2565 มานำเสนอครับ ประเทศล้าหลังใครทำ เปิดดู UP Comment ใน YouTube เมื่อคืนวาน ในหัวข้อเรื่อง สื่อฟิลิปปินส์ชี้โครงการนี้จะเปลี่ยนประเทศไทย เขาบอกต้นทางมาจาก YouTube Behind Asia ทำวิดีโอเกี่ยวกับโครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ในหัวข้อเรื่อง ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจได้อย่างไร อัปโหลด 27 ธันวาคม 2564 หลังเมื่อเผยแพร่ มีมิตรประเทศในย่านอาเซียน เอเชีย คอมเมนต์แล้วผู้จัดการช่อง UP Comment แปลเป็นภาษาไทยให้อ่านกัน ผมฟังเรื่องราวตามที่ Behind Asia เสนอ ก็นึกสงสารคนกลุ่มหนึ่ง ทั้งรุ่นใหม่ รุ่นแก่ และรุ่นซุกใต้กระโปรงเด็ก โดยเฉพาะพรรคฝ่ายแค้น ตื่นขึ้นมาก็โพสต์เฟซ ปั่นทวิต ปั่นแฮชแท็กแถลงข่าว อยู่มา 8 ปี ประยุทธ์เสื่อม ประยุทธ์ไม่มีผลงาน ประยุทธ์ทำประเทศล้าหลัง ประยุทธ์ออกไป วนๆอยู่ประมาณนี้ ก็ห่วงพวกนี้ หน้ามืดตามัว หางตัวเองก็หลงเห่า โง่ดักดานนะไม่ว่า แต่เกรงจะหน้าเด่นหลังดอกกลายเป็นสายพันธุ์หน้าคลับเฮานั่นละมากกว่า ก็ลองอ่านดูว่าต่างชาติเขามองรัฐบาลนี้ไม่มีผลงาน ทำประเทศล้าหลังจริงอย่างที่ฝ่ายค้านริษยาหน้ามืดไหม Behind Asia พูดถึงโครงการ EEC ไว้ว่า นี่คือระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือ EEC เป็นหนึ่งในความพยายามที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่เคยทำมาในประวัติศาสตร์ของการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยโครงการนี้เป็นโครงการที่มีมูลค่ากว่า 1.5 ล้านล้านบาท หรือ 45,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะเป็นการปฏิวัติที่สำคัญ พลิกโฉมประเทศไทย เพื่อบรรลุเป้าหมายในการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วตามแผนแม่บทของ EEC EEC มีชื่อเป็นทางการว่า เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก พื้นที่ครอบคลุม 3 จังหวัดภาคตะวันออกของประเทศไทย ได้แก่ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา รวมกันแล้วมีเนื้อที่มากกว่า 13,285 ตารางกิโลเมตร นี่จะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับประเทศและประชาชนในประเทศ แผนงานที่รัฐบาลวางไว้คือ 3 จังหวัดดังกล่าว จะเปลี่ยนเป็นศูนย์กลางการผลิตการบริการทางเทคโนโลยีเป็นหลัก ในขณะที่ยังมีการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างแน่นแฟ้นทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของไทย สำหรับ EEC ก็คือสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา นอกจากเป็นสนามบินหลักแห่งหนึ่งของประเทศแล้ว สนามบินแห่งนี้ยังเปิดโอกาสให้สนามบินอีก2แห่ง คือดอนเมืองและสุวรรณภูมิของประเทศ ที่ประสบปัญหาการมีผู้โดยสารเกินขีดความสามารถ ซึ่งสนามบินอู่ตะเภาจะสร้างรันเวย์แห่งที่2กับอาคารผู้โดยสารอีก1แห่ง การขยายนี้จะทำให้กำลังการรับผู้โดยสารจาก 800,000 คนมาเป็น 3 ล้านคนต่อปี สำหรับอาคารผู้โดยสารมีงบประมาณการก่อสร้าง 620 ล้านบาท ยิ่งไปกว่านั้น การขยายสนามบินนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น มีแผนใหญ่ที่จะทำให้สนามบินแห่งนี้มีความจุเพิ่มขึ้นเป็น 15 ล้านคนต่อปีในอนาคต ในขณะที่การก่อสร้างสนามบินอาจจะฟังดูน่าทึ่งแล้ว แต่ว่าการพัฒนาที่สำคัญที่สุดที่ควรรู้ก็คือทางด้านการรถไฟ ซึ่งขณะนี้พวกเขาอยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ โครงการนี้ไม่เพียงแต่จะปฏิวัติ EEC เท่านั้น แต่ยังรวมถึงเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศด้วย นั่นก็คือการพัฒนารถไฟความเร็วสูงที่จะมีการเชื่อมต่อทั้งพื้นที่ EEC และยังมีการเชื่อมต่อไปยังจุดหมายปลายทางที่สำคัญ เช่นสถานีกลางบางซื่อ รวมถึงการเชื่อมต่อกับสนามบินอู่ตะเภา รวมถึงสนามบินนานาชาติดอนเมือง ซึ่งโครงการนี้เพียงโครงการเดียว คาดว่าจะมีมูลค่าถึง 224,500 ล้านบาท หรือคิดเป็น 7.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ความยาวของเส้นทางนี้จะมีความยาวทั้งสิ้น 221 กิโลเมตร เรื่องสุดท้ายของการพัฒนานี้ก็คือ เรื่องของการพัฒนาท่าเรือโดยปัจจุบัน EEC มีท่าเรือหลักทั้งสิ้น 2 แห่ง คือท่าเรือแหลมฉบังและท่าเรือมาบตาพุด ซึ่งเดิมทีเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ดังนั้นจึงมีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการเรือที่ใหญ่ที่สุดและรวมถึงแพลตฟอร์มการค้าหลัก ท่าเรือแห่งเดียวมีพื้นที่ 5,272 เอเคอร์ ดังนั้นการพัฒนาหรือการขยายจึงมีความจำเป็นเพื่อการขับเคลื่อนความเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย และอีกสิ่งหนึ่งที่จะเริ่มดำเนินการในจังหวัดเหล่านี้ก็คือ เรื่องของการศึกษาโครงการ EEC อาจจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมและรวมถึงศูนย์กลางทางเทคโนโลยี แต่ว่าหากไม่มีคนที่เหมาะสมในการจัดการในพื้นที่นั้นย่อมไม่มีประสิทธิภาพอย่างเห็นได้ชัด โชคดีที่การพัฒนาการศึกษาเป็นส่วนสำคัญของ EEC ด้วย มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง เช่น มหาวิทยาลัยบูรพา และมหาวิทยาลัยอมตะ มีแผนที่จะเปิดวิทยาเขตในบริเวณนี้ และรวมถึงมหาวิทยาลัยต่างประเทศทั่วโลก ก็ได้มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการเปิดวิทยาเขตในที่นี่เช่นกัน ซึ่งนี่ไม่เพียงแต่เพิ่มการศึกษาของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เท่านั้น ยังเป็นเหตุให้คนต่างชาติและคนนอกพื้นที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ด้วย แต่เนื่องจากการลงทุนเป็นส่วนสำคัญของโครงการนี้ รัฐบาลจึงได้จัดทำรายการสิ่งจูงใจ เพื่อสนับสนุนให้นักลงทุนเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ นั่นก็คือลดภาษีถึง 17% การเช่าที่ดิน 50 ปี และรวมถึงเงินตราต่างประเทศแบบเสรีใน 3 จังหวัดดังกล่าว รวมถึงการลดภาษีรายได้นิติบุคคล 50% ในช่วงระยะเวลาประมาณ 5 ปีแรก ซึ่งเป็นข้อเสนอสำหรับนักธุรกิจที่จะเชิญชวนให้ผู้ประกอบการหลายพันคน ให้เดินทางเข้ามาลงทุนที่นั่น นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังได้จัดตั้งกองทุนส่งเสริมการแข่งขันสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายมูลค่า 10 ล้านบาท โดยรวมแล้วโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้รวมถึงความก้าวหน้าทางการศึกษา และรวมถึงการลงทุนที่ไม่เคยมีมาก่อนนั้น จะทำให้ EEC ก้าวสู่ระดับใหม่ ผลกระทบทางเทคโนโลยีอย่างเดียวนั้น จะช่วยการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลของประเทศ และทำให้ประเทศไทยก้าวหน้ากว่าประเทศอื่นๆ ในระดับเดียวกัน ในทางกลับกัน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจะช่วยยกระดับเป้าหมายโดยรวมของประเทศ ในด้านโครงสร้างพื้นฐานให้ดีขึ้น โดยจะทำหน้าที่เป็นแบบอย่างสำหรับการพัฒนาในอนาคต เช่น ในเรื่องของรถไฟ ท่าเรือ และสนามบินระดับโลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะผลักดันให้ประเทศไทยก้าวไปสู่การสร้างสรรค์การคมนาคมที่ดีมากขึ้น นี่ขนาดยังไม่ได้พูดถึงวังจันทร์วัลเล่ เมืองนวัตกรรมอัจฉริยะ EECI ของปตท.ที่ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช.ทำให้วังจันทร์วัลเล่เป็นเมืองนวัตกรรมแห่งอนาคตเลยนะเนี่ย ที่พัฒนาตั้งแต่การศึกษาเทคโนโลยีไปจนถึงคุณภาพชีวิต เป็นเมืองนวัตกรรมต้นแบบ เขาก็มองไทยไปถึงระดับนั้นแล้ว วันหลังค่อยคุย วันนี้มาดูความเห็นต่อเรื่องนี้จากเพื่อนในอาเซียนกันก่อน ชาวอินเดีย นี่เป็นโครงการที่ดีที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของจังหวัดชลบุรี รวมถึงพัทยา ศรีราชา และพื้นที่อื่นๆ ขอแสดงความนับถือจากเชนไนประเทศอินเดียถึงเพื่อนชาวไทยทุกคน ผมมีช่วงเวลาที่ดีในการขี่มอเตอร์ไซค์จากชลบุรีไปหัวหินเมื่อ 2-3 ปีก่อน การขับรถในไทยนะคล้ายกับอินเดียมาก แต่ว่ามีการบีบแตรน้อยกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก้าวต่อไปในทิศทางที่ถูกต้องของประเทศไทย คุณทำได้ ยอดเยี่ยมมากประเทศไทย จงทำต่อไปจากอินเดีย และจงจำไว้ว่าลิซ่าแบล็คพิงค์คือสมบัติแห่งชาติ และเป็นของขวัญให้กับโลก ชาวมาเล สิ่งนี้มันคล้ายกับเขตเศรษฐกิจพิเศษอิสกันดามาก อินโดนีเซีย ว้าว นี่มันแผนที่ยอดเยี่ยมที่จะเป็นจริงในอีกไม่ช้า Amazing Thailand จากอินโดนีเซีย นี่คือแผนทางเศรษฐกิจที่ยอดเยี่ยมสำหรับประเทศไทย นับถือจากอินโดนีเซีย ออสเตรเลีย ประเทศไทยกำลังพัฒนาขึ้นทุกปี และมีการทำงานอย่างยอดเยี่ยม เห็นได้จากถนนใหม่ๆของพวกเขา ผมสามารถพูดสิ่งนี้ได้ เพราะว่าผมเคยไปประเทศไทย เรารักพวกคุณ ฟิลิปปินส์ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ประเทศคุณใช้จ่ายเงินกับโครงสร้างพื้นฐาน หวังว่ามันจะผ่านไปด้วยดี ทักทายจากเพื่อนบ้านอาเซียนของคุณ ฟิลิปปินส์ ผมไม่คิดว่านี่จะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาที่ใหญ่ขนาดนี้ แล้วรวมถึงทางรถไฟ 211 กิโลเมตรด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม นี่เป็นก้าวสำคัญของประเทศไทย หากส่งผลให้มีการศึกษาที่ดีขึ้น ค่าครองชีพที่ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ผมคิดว่าการพัฒนาใด ๆ ที่ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพเป็นสิ่งดี ตกลงที่ทำประเทศล้าหลังนั่นน่ะ ประยุทธ์หรือทักษิณยิ่งลักษณ์เอาให้แน่ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ ของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ